อะไรอย่างเงี้ยน่ารักเนาะเล่นนิดนิดนอหน่อยพอ้อมแอมบบอุณมากเลยนะนะครับดุกนิ๊งุกนิ่กตลอดเวลาแล้วสื่อก็จะชอบอ่าุณตตั้งแต่คุณสมเัตองมันเยอะมากเลยใส่ถุงและบ้างนะเอโพล่ะโพลอ่าโอเคได้อันนี้ของไทยตัวุดอ้าย โอเคได้ okay. ใส่จนะานนตำกุ้งสดแล้วก็ตำลาวนะรอสักครู่นะต่อเดี๋ยวก็อค้ากุ้งสดนะครับคุ้โซดาคุ้โซดาไหมคะโอเคได้เดี๋ยวต่อนะต่อโซดานะาเตรียมตัวนะต่อไปเลยคนะรับน้าง,งนนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่นะ ร้องเพลงหมาฉีใส่สังกะสียังเพราะกว่าพยายามพิสูจน์นะนะครับเราไม่ลองไม่เพาะตรงไหนนี่อะไรอะไรอย่างนี้อะไรประมาณนี้พยายามปรับนะในสิ่งที่เขาติดวิจารณ์นะครับก็เคยเป็นศิลปินอยู่เนี่ยค่ะดิเล็ที่ไทยคุเน่ไม่อมด่าเน่เออะจำนำคือพราะค้าไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องมาอธิบาย เราลองมวนูหมักล่องเท่นะครับฟังโหลดนะครับบอมักคือมาฟังแล้วสันก็ตอใจแมนแมนนะครับบอมาดูอมมาฟังหายใจทำอะไรก็ผิดต้องพลังความชั่วเนี่ยเยอะกว่าความดีมากๆนะจริงๆแล้วเป็นคนดีจริงๆแล้วรักคนดี ต้องแสดงก็เหมือนคนอื่นแล้ะค่ะไม่เคยคิดคําว่าดังมีกระแสนู่นนี้นั่นนะครับไม่ดังดังไม่ดังพก็ค้ะเห็นไหมที่ผ่านมาก็ยังเหมือนเดิมนะไ์สดเนี่ยคนไม่ดูนะครับหนึชั่วโมงสองชั่วโมงเจดชั่วโมงหนุนไม่มีคนก็พูดอยู่นั่นแหละอยู่คนเดียวนะความโด่งความดังเป็นแค่ฉากครับเราจะทําความดียังไงนะครับ อยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านี้ยังไงนะเนี่ยสำคัญมากกว่านะครับการหวังตัวนะครับการต่อตัวนั่นเองเนาะครับในเชิงงานคือโฟกัสนะครับในส่วนของเราอันนี้ตำลังสี่พันบาทนะตำลังสี่พันบาทหลายมากหลายเนาะหลายมากหลายหลายหลายคุ้มสดนะบ้างเนาครับปลาหมูานพลาข้าวกระลำยิ้ชัยฟงบันเดอร์นะบันี้คร์ พ่อค้าสู้ชีวิตลูกค้าสู้ชีวิตอิ่งกว่าค่ะเอ็นบอลเนรล่อนะครับดังน,นั้นอยากคุยกับว่าค้านะดูกันเพลินคุยกันได้นะมันเงียบนะ กลัวไหมกลัวเอามีช่วงอย่างเงกลัวอยู่ครับกลัวอยู่ครับราคาสีบาทนี่นี้อันนี้ราคาสีบาทกลัวไส้ทะลุเยอะมากแล้วก็ราคาไม่แพงนะทุกคนถ้าอย่างเงี้ยอันตรายนะเซสี่สิบาทสีิบบาทราคาปตเด็กๆนะอย่าเราคนคิดว่าแบบบังตลานีราคาจะแพงไหมอะไรจริงๆไม่แพงนะสั่งจะไม่ขึ้นนะสัเจ้าป่าเวลาเวลาเขาแพงคล้ายๆกันเลยเนี่ยอยู่ที่ตลาดรถไฟอุดรนะมาไน้นะร้านก็ งามนสำคัญคือเซฟี่เฟสนะนะครับปลอดภัยไว้ก่อนนะปีสองนะเนื <welche> <is it? S 3> ้อการทำคุกกิ illing, ้งงานครัวหรือโรงงานอุตสาหกรรมเหมือนกันใส่รองเท้าเฟสซี่หัวเหล็กเนี่ยเพื่ออะไรนะครับเพื่อที่จะม่เป็นตําแหน่งนะครับปลอดภัยไว้ก่อนอันนี้เรากุ้งสดด้วยค่ะกุ้งตัวใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่มากนะตัวใหญ่ตัวใสนะนะครับใส่ศาสตร์ใส่หัวไปเลยจ้าตัวใหญ่จริงๆนะนะครับเนี่ย แท็กซี่โตหาโตแล้วแต่ใส่แต่ว,วันเดินนะครับทุกคนเดินะ